พระธรรมหนึ่งและสองพงศาวดาร แม้พระธรรมพงศาวดารจะแยกเป็นสองเล่มในพระคัมภีร์ที่เราใช้แต่ในตอนแรกไม่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากพระธรรมเล่มนี้ยาวมากเนื้อหาจึงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนแต่ดั้งเดิมแล้วพระธรรมพงศาวดารถูกเขียนขึ้นในฐานะเรื่องเดียวที่มีเนื้อหาเชื่อมโยงกันในพระคัมภีร์ที่เราอ่านในปัจจุบันพระธรรมพงศาวดารถูกวางไว้หลังพระธรรมซามูเอลและพงศ์กษัตริย์ และเรื่องราวส่วนมากในพระธรรมพงศาวดารก็มีเนื้อหาที่ซ้ำกันกับพระธรรมเหล่านั้นดังนั้นเมื่อผู้อ่านจำนวนมากในปัจจุบันมาถึงพระธรรมพงศาวดารก็มักจะคิดว่าเดี๋ยวนะนี่เราเพิ่งจะอ่านเรื่องพวกนี้ไปนี่นาและพวกเขาก็ข้ามพระธรรมเล่มนี้ไปน่าเสียดายมากเพราะพงศาวดารมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความสำคัญในพระคัมภีร์ ลำดับของพระคัมภีร์ตามธรรมเนียมยิวนั้นพระธรรมพงศาวดารเป็นพระธรรมเล่มสุดท้ายเพราะพระธรรมเล่มนี้สรุปพระคัมภีร์ยิวทั้งเล่มคำแรกที่ปรากฏในพระธรรมนี้คืออดัมซึ่งเป็นตัวละครแรกที่เราพบในเรื่องราวของพระคัมภีร์และประโยคสุดท้ายก็ประกาศว่าอิสราเอลจะได้กลับมาจากการพลัดถิ่นเราไม่ทราบว่าใครเป็นผู้เขียนพระธรรมเล่มนี้แต่จากรายละเอียดข้างในเราก็พอจะบอกได้ว่าพระธรรมนี้น่าจะถูกเขียนโดยใครสักคนที่มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาหลายร้อยปีหลังจากที่อิสราเอลกลับมาจากการพลัดถิ่นไปบาบิโลน สำหรับผู้เขียนคนนี้เยรูซาเล็มและพระวิหารถูกสร้างขึ้นใหม่เรียบร้อยแล้วและเราก็ได้รู้จากในพระธรรมอิสราและเนหมีว่าการสร้างนั้นเป็นไปอย่างไม่ราบรื่นนักความหวังจากคำพยากรณ์ยิ่งใหญ่คือทั้งเยรูซาเล็มและพระวิหารของพวกเขาจะถูกสร้างขึ้นใหม่พระเจ้าจะเสด็จมาอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์กษัตริย์เมสสิยาจะเสด็จมาและปวงประชาชาติก็จะมาอยู่ภายใต้การปกครองอันสงบสุขของพระองค์แต่ทั้งหมดนั้นยังไม่เกิดขึ้นเลย ดังนั้นผู้เขียนพงศาวดารจึงขัดเกลาเรื่องราวทั้งหลายของดาวิดซาโลมอนและเหล่ากษัตริย์ในอดีตเพื่อจะบอกสารแห่งความหวังในอนาคต และเราจะได้เห็นว่าเขาออกแบบพระธรรมเล่มนี้โดยเน้นแนวคิดสำคัญสองเรื่อง เรื่องแรกคือความหวังถึงพระเมสสิยาจะเสด็จมาและเรื่องที่สองคือความหวังจะมีพระวิหารหลังใหม่ให้เราเข้าไปดูด้วยกันและคุณจะเห็นได้ว่ามีทั้งสองแนวคิดปรากฏอยู่ตลอดทั้งเล่ม หนึ่งพงศาวดารนั้นเริ่มต้นด้วยเนื้อหาเก้าบทที่เป็นลำดับวงตระกูลที่เต็มไปด้วยรายชื่อคนในตอนที่อ่านคุณอาจจะรู้สึกเบื่อซึ่งก็อาจจะเป็นจริงอย่างนั้นแต่อันที่จริงแล้วรายชื่อเหล่านี้สำคัญอย่างมาก ตรงนี้ผู้เขียนได้สรุปเรื่องราวทั้งหมดในพันธสัญญาเดิมโดยการกล่าวชื่อของตัวละครสำคัญสำคัญในเรื่องเหล่านั้น และในขณะที่เขากำลังเขียนรายการชื่อเหล่านี้เขาก็ออกแบบให้รายชื่อนี้มุ่งเน้นไปที่เชื้อสายสองเชื้อสายด้วยกันเชื้อสายแรกคือลำดับตระกูลของกษัตริย์เมสสิยาตามพระสัญญา เนื้อหาจำนวนมากใช้ในการตามรอยเชื้อสายของยูดาห์ที่นำเราไปถึงกษัตริย์ดาวิดผู้ซึ่งได้รับพระสัญญาว่าพระเมสสิยาจะมาจากเชื้อสายของเขา และผู้เขียนก็ไล่เรียงเชื้อสายจากดาวิดต่อมาจนถึงในยุคสมัยของเขาอีกเชื้อสายหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากก็คือเชื้อสายของปุโรหิตลูกหลานของอาโรนซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาทำงานรับใช้ในพระวิหาร ดังนั้นคุณจึงเห็นแนวคิดหลักทั้งสองตั้งแต่ในตอนต้นของพระธรรมเล่มนี้คือความหวังของผู้เขียนถึงพระเมสสิยาผู้จะเสด็จมาในการสร้างพระวิหารขึ้นใหม่และทั้งหมดนี้หยั่งรากอยู่ในลำดับเชื้อสายเหล่านี้ หลังจากนั้นผู้เขียนก็เริ่มพูดถึงเรื่องราวของดาวิดและคุณอาจจะคุ้นกับเรื่องส่วนใหญ่ในตอนนี้จากพระธรรมซามูเอลแต่ก็มีความแตกต่างที่สำคัญปรากฏอยู่อย่างแรกคือผู้เขียนตั้งใจไม่เขียนเรื่องไม่ดีของดาวิดไม่มีปรากฏว่าดาวิดเป็นคนอ่อนแอหรือเป็นคนไร้จริยธรรม เขาเล่าว่าดาวิดถูกซาอูลไล่ล่าข่มเหงและเขาต้องหนีไปในถิ่นทุรกันดารแต่เรื่องดาวิดล่วงประเวณีกับนางบัตเชบารวมถึงการฆาตกรรมสามีของนางนั้นก็หายไปหมด ในพระธรรมเล่มนี้จึงเหลือแต่เนื้อหาที่สื่อว่าดาวิดเป็นคนดี แต่ไม่ใช่แค่นั้นยังมีเนื้อหาใหม่ที่คุณไม่พบในพระธรรมซามูเอลที่ยังให้ภาพของดาวิดในแง่บวกขึ้นไปอีก เนื้อหาหลายบทในตอนนี้เล่าถึงดาวิดที่เตรียมการเพื่อจะสร้างพระวิหาร เขาจัดเตรียมวัสดุคนงานคนเลวีและคณะนักร้อง พระเจ้ามาให้แบบแปลนกับดาวิดในการสร้างพระวิหารเหมือนกับที่พระองค์ให้แปลนสร้างพลับพลากับโมเสส แล้วทำไมต้องเขียนเนื้อหาใหม่เกี่ยวกับดาวิดเหล่านี้ด้วยผู้เขียนไม่ได้พยายามปกปิดข้อเสียของดาวิด เขารู้ว่าสามารถอ่านเจอสิ่งเหล่านั้นได้ในพระธรรมซามูเอลอยู่แล้ว ทว่าเขากำลังพยายามให้ภาพของดาวิดเป็นกษัตริย์ในอุดมคติเพื่อที่ทำให้ดาวิดเป็นภาพสื่อถึงพระเมสสิยาในอนาคตผู้มาจากเชื้อสายของดาวิดเหมือนกับที่เยเรมีและเอเสเคียลกล่าวถึงพระเมสสิยาที่จะมานี้ว่าเป็นดาวิดใหม่ สิ่งนี้เห็นได้ชัดผ่านทางการที่ผู้เขียนเล่าซ้ำถึงเรื่องพันธสัญญาของพระเจ้าที่ทำกับดาวิดในหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบเจ็ด เมื่อคุณเปรียบเทียบเรื่องนี้กับเรื่องในพระธรรมสองซามูเอลบทที่เจ็ดก็จะพบว่าผู้เขียนพงศาวดารตั้งใจเน้นให้เห็นว่าทั้งดาวิดซาโลมอนหรือกษัตริย์คนอื่นๆในเชื้อสายนี้ล้วนแต่ไม่ใช่กษัตริย์เมสสิยาและเมื่อพระเมสสิยามาถึงพระองค์จะเป็นกษัตริย์แบบเดียวกับที่ดาวิดเป็น ดังนั้นสำหรับผู้เขียนแล้วเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับดาวิดเหล่านี้คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงความหวังในอนาคตของเขา หลังจากที่ดาวิดตายลงเราก็เข้าสู่สองพงศาวดารซึ่งเน้นไปที่กษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ในเยรูซาเล็ม และก็เป็นอีกครั้งที่เรื่องราวในพระธรรมเล่มนี้ซ้ำกันกับเรื่องราวในหนึ่งและสองซามูเอลแต่ก็มีความแตกต่างที่สำคัญปรากฏอยู่ ผู้เขียนตั้งใจไม่พูดเรื่องกษัตริย์ในอิสราเอลเหนือเลยเพื่อที่เขาจะเน้นที่เชื้อสายของดาวิด และก็ยังมีเนื้อหาใหม่จำนวนมากเกี่ยวกับกษัตริย์จากเชื้อสายของดาวิดเหล่านี้เขาเน้นไปที่เหล่ากษัตริย์ผู้เชื่อฟังพระเจ้าและเพิ่มเติมเรื่องราวใหม่ๆเพื่อบอกว่าการเชื่อฟังเหล่านั้นนำไปถึงความสำเร็จและพระพรของพระเจ้าอย่างไร แต่เขาก็ยังเขียนเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเหล่ากษัตริย์ที่ไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าด้วยเช่นกัน พวกเขาไม่เชื่อฟังโทราและนำชาวอิสราเอลไปนมัสการรูปเคารพ แล้วกษัตริย์เหล่านี้ก็ต้องพบกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายจนอิสราเอลต้องพลัดถิ่นจากปัญหาที่ก่อกันขึ้นเองดังนั้นเนื้อหาทั้งตอนนี้จึงเป็นเหมือนกับการศึกษาลักษณะชีวิตซึ่งผู้เขียนตั้งใจให้ผู้อ่านชาวอิสราเอลเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษเพื่อพวกเขาจะสัตย์ซื่อกับพระเจ้าและกับโทราได้ พระธรรมเล่มนี้ยังมีบทสรุปในตอนท้ายที่ต่างไปอีกด้วย ในตอนท้ายของพระธรรมเล่มนี้กษัตริย์ของเปอร์เซียคนหนึ่งที่ชื่อว่าไซรัสบอกให้ชาวอิสราเอลกลับบ้านได้นั่นคือการกลับจากการพลัดถิ่นเพื่ออิสราเอลจะไปสร้างเมืองและพระวิหารขึ้นใหม่ได้ ในบรรทัดสุดท้ายของพวกเขายังบอกอีกว่าผู้ใดในหมู่พวกท่านที่เป็นประชากรของพระเจ้าขอให้พระยาเวห์พระเจ้าของเขาสถิตกับเขาและให้เขากลับไป และพระธรรมเล่มนี้ก็จบลงพร้อมกับประโยคที่ไม่สมบูรณ์ แน่นอนว่าผู้เขียนรู้เรื่องการกลับจากการพลัดถิ่นครั้งแรกและเรื่องราวในพระธรรมเอสราและเนหะมี แต่เห็นได้ชัดว่าในมุมมองของเขานั้นความหวังของอิสราเอลตามคำเผยพระวจนะยังไม่ได้สำเร็จในเหตุการณ์เหล่านั้น ดังนั้นแล้วตอนจบที่ไม่สมบูรณ์นี้จึงแสดงให้เห็นว่าความหวังของผู้เขียนนั้นอยู่ในการกลับมาจากการพลัดถิ่นครั้งใหม่ เมื่อพระเมสสิยาจะมาสร้างพระวิหารรวมทั้งรื้อฟื้นประชากรของพระเจ้าขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นแล้วพระธรรมพงศาวดารพระธรรมเล่มสุดท้ายในพระคัมภีร์ของยิวจึงจบลงด้วยการชี้ไปยังอนาคตข้างหน้าเรียกร้องให้ประชากรของพระเจ้ามองย้อนหลังเพื่อมองไปข้างหน้าเพราะอดีตนั้นเป็นแหล่งแห่งความหวังเพื่ออนาคต แล้วพระธรรมพงศาวดารก็สรุปพันธสัญญาเดิมในฐานะเรื่องราวที่ยังแสวงหาตอนจบ และนั่นคือสาระหลักของพระธรรมพงศาวดาร